ด แมวนอนไม่ได้ อะไรนี่ เฮ้ยสิ ของ ข้าวสักที เออคลิปเท่านี้ผมจะมา โหลดไอไอดีก่อน เดี๋ยวเก็บไอดีก่อนว่ะ
มา
เก็บไปดิ เอ้ยมันทั้งแมวนอน ได้ในเกม ตอนนี้กดก็ปิดป้ายของเกมแล้ว เออ เดี๋ยวนะ วะ ขั้นตอนแรกเลยเข้าไปที่เปิดประตู เลื่อนไปสิ
กดได้หน่อย
โอเคเดี๋ยวกดให้น้องก่อน
ตุกปวดจีแตะ
นี่น้องอยากเองแล้ว โอเคไป ปิดประตู นี่ผมเลยติดตั้งไปแล้วนะ
อร่อย อร่อย ทำไม่น้อย
โอเค
อะไรเนี่ยมันก็ทำให้เราเลยตก
ที่นี่ ผมติดตั้งไปแล้ว เดี๋ยวผมก็จะโหลดกล้องวงจรปิดในมือถือนะ ของผมไม่มีกล้องวงจรปิดเลย อันนี้ล่ะ อืม คิดว่าจะยาวหน่อยอ่ะ นี่ เดี๋ยวผมก็ ตัดไปตอนนู้นก่อนนะ โอเค นี่ก็สี่สิบแล้ว ตอนนู้นผมเอ้ยตกใจ นึกว่าไปโดนอะไรมา โดนไหมดีใจไม่เป็นอะไร ห้าสิบแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวตัดไปใหม่ ตอนนี้เราโหลดเสร็จแล้ว โทษทีนะผมไปกดผิด ขออภัยด้วยมันมีเสียงขึ้นมากลัวมันติดลิขสิทธิ์ ไม่รู้ว่าเพลงนี้มันติดลิขสิทธิ์ไหม เดี๋ยวขอให้มันเสร็จก่อน ไหนอ่ะมันไม่ไม่ติดเลย
น้ำโม
อืม
ตาไปกันละอีกแล้ว
ยังไม่เสร็จเลย ว่าต้องโหลดแล้วแบบนี้ วันนี้คลิปเผชิญหน้าอีกนะมันเป็นแบบนี้อยู่ โอเค หาอะไรเล่นอีกกัน เฮ้ยดับ